สวัสดีค่ะ พบกับช่องพลายวาเลนไทน์แฟมิลี่นะคะ มาแล้วเด็กน้อยสองเชือกมาแล้วนะคะ
ไปเวลาเดินไปปะ
เด็กชายวาเลนไทน์และ พี่งามโชคนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับเราโอเล่เอฟซีไทยแลนด์นะครับตอนเช้า
โอ้ย
พี่งานพาน้องวาเลนไทน์มาหาคุณพ่อก็ยังไม่อยู่และ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
มากันแล้วนะคะ มาหาพี่งาม มาบ้านพี่งามหน่อย
อ่ามาเลยมาเลย สวัสดีครับ พี่นันพุทธครับ
โอ้ยทำไมมอมแมมจังเลยเนาะ เด็กชายวาเลนไทน์ทำไมมอมแมมจังเลย
เอานิ่งหยุดหยุดหยุดเอาโชคหยุด
มานี่มาข้างในเลย
เอา
โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
โชว์สเต็ปให้พี่โชคดูเลยนี่เป็นไงเห็นอะไรไหมพี่
เป็นยังไง
โอ้
เป็นยังไง
เอา
โอ้โหเป็นยังไง ไปมา
โอ้ดูบ้านพี่โชคใหญ่เลย
มาหาแม่วาดในพ่อโอเล่โอ้ย
มาพาน้องมาตรงนี้มา
ต้องมาอยู่กับพี่งามหรือเปล่าเนี่ย ต้องมาหลบฝนกับพี่งามหรือเปล่าเนาะโอ้โหโอ้
โยงไปเลย แม่จะเล่นไปหาพ่อได้ยังไงฮะ
โอ้อะไรจะไปหา
ฮะ
จะวิ่งไปหาพ่อเลย
พ่อไป
พอตกมันอยู่ลูก
จะวิ่งไปหาพ่อเลยนะ
โอ้ยพอตกมันอยู่สิเล่นไปแสนั่น
เฮ้
ยันเพิ่นยันยันเพิ่นอันเป็นอันต่อไงต่ำ หัวโน่เนี่ยนั่น บ่แมนเอ็นซีเมได้มีตัวปากมือก่อนดมกินก่อนโอ้ยมันแม่ข่อยแล้วนี่ วายวาย
กินหญ้าแล้ว
วายมา
เอา
กินหญ้า
มามา
เอา
กับพี่งามโชคแล
มา
เอา
มา
้ว
มาหาพี่งามอีกแล้วเอา
มา มากินหญ้ายาแลนดูหลายมันคือกันแม่งก็จีแต่ว่า
เอา <laughs> ตื่นเต้น ตื่นเต้นในสถานที่ใหม่ๆเนาะตื่นเต้นในบ้านพี่งาม
เออ ตื่นเต้นแท้เนาะตื่นเต้นเนาะเออจบปากสีงามก่อนส
โอ้ยิโอ้ย
อืม
ไปทางนู้นไม่ได้นะลูกเด้อพ่อโอเล่เด้อพ่อโอเล่ตกมันอยู่เด้อ
อะไรเมื่อเรียกพ่อลูกไงอะไรตกใจก็บ่เคยลูกไง
อย่าไปเด้อลูกเด้อ
อ่า
เดี๋ยวหลักก็จะได้แล้ว
งามงาม
ไปแล้วไปแล้วงามไปแล้ว
มีแต่เด็กน้อยอยากไปหาแต่คุณพ่อแล้วเบิ้งเบิ้งกันเบิ้งกัน
อย่าไปหาพ่อนะไปหาพ่อไม่ได
ไปหาพ่อนะครับ
้
เหมือน ใช่ไหมเหมือนเหมือนเหมือนคนหนึ่ง
เด็กน้อยคิดถึงพ่อเนาะ
คิดถึงพ่อนะเออห่างกันรู้กี่ปีแล้วเนาะ
เกิดเกิดมายังไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลยนะ
เราก็แบบคลุกคลีแต่กับ
เพิ่งเพิ่งมาเห็นหน้าพ่อ
วันนี้วันขอบคุณ ไม่ใช่วันพ่อนะวันนี้เพิ่งเป็นวันแม่เองโถ
พ่อก็หันหน้ามาหาลูกนะ วันไทย ยังไม่เคยเห็นพ่อเลยนี่แหละเห็นพ่อแบบเต็มเต็ม
สวัสดียามเช้าเด้อ
ถอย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 พี่โชค
เลย โอ้ยดูหน้าสิคะดูหน้าสิคะ
พี่กับพี่โชคมันแมนของกินลูกถอย ถอยมา
ดูหน้าดูหน้าเด็กชายวาเลนไทน์มอมแมมมากๆเลย
ย
เอาวาเลนไทน์ทำไมไม่กินหญ้าเดินหาอะไรลูก
อ้าว
โอ้ยย่างหากินพ่อกับแม่เขาเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้นกับสถานที่ใหม่ค่ะไม่กินหญ้ากับพี่
เอานี่นี่
กินกินไม่ได้นอนมารับครับผมกระซายกระซับเดินไปเดินมาครับ
งามเลย <laughs> โอ้ย โอ้ยเนาะ
เอากอดน้องลูกเออกอดน้องเออ
พี่งามกอดน้องแล
โอ้กอด้น้องกอดน้องรักน้อง
ว
โอ้ยไปไหน
นะ พี่งามรักน้องนะ
เออเออนั่นไงไหม
เอาเอาเอาคืนน้องแล้วบัดนี้
โอ้น้องว่ะโอ้น้องว่ะเออ โอ้น้องให้น้องกินหญ้าเออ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 
คืนน้องคืนน้อง เอาคืนน้องแล้วโอ้ย
เอา
โอ้ยไปไหน
โอ้ย
น้องเขาก็เดิน
โอ้ยเคยอยากเห็นเคยอยากเห็นขอกขังไว้ดิ
น้องเขาเดินระวุ่นระเวียเลย
ขอกินข้านอัน
น้องเดินระวุ่นระเวียเลยน้อง
อันยางน้ำบริสุทธิ์ไปเลยกินเขากินน้ำแล้วกันฉันว่าไม่เห็นขอกดิ
โอ้ย
เราต้องทำคอกนะดูไปแล้วเนาะอย่างนั้นเราปล่อยไว้อย่างนี้ เราก็ต้องเดินเดินไปเดินมาตามนะฮะเวียนหัว
พอพ้นสกัดเดี๋ยวลูกชายไปหาพ่อ
นั่น
อาละไปหาพ่อเลยลูก
เออ
หาพ่อไม่ได้มามาลูกมา
ถ้าเราทำคอกเนาะ
หาพ่อเรียนไม่ได้ลูก
หาพ่อไม่ได้มาหาพี่งาม
เล่นกับด้วยกันนะเนาะ
พี่ก็จะไปเหมือนกัน พี่ก็จะถูเสาให้
อ้าวดูพี่งามก็ไปทางไหนแล้วนุ่น
พี่
หาพี่งามหาพี่งาม
พี่งามไปไหน
อะไร
พี่มาถูเสาแล้ว
อ๋ออ๋อนี่ไง
พี่จะเล่นบอ
เอา
ดึงมืออยู่
พี่งามไหม
ไอ้เหี้ย
โอ้ปะแป้งแล้วดูพี่งาม
เอา
คนหนึ่งกระทาเปียงอีกคนหนึ่งก็
ก็มาถูเสา
อ้าว
ถูครับขั้นมันยังเลยครับ
คนก็ปะแป้ง
อันนี้คือลูกชายของเขานะลูกชายของคุณพ่อเล่นะครับ
ละวุ่นละเวียเลยเอาละวุ่นละเวียเลยนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้
ซึ่งตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้าน
วุ่นเลย อะไรเนี่ย
ด้วยกันแล้ว
วุ่นระเวีย
แม่เขาบอกว่ามุนอุ้ยปุ้ยเลย
<laughs> มุนอุยปุยเลยเด็กน้อยสองตัวนี่มุนอุยปุยเลยโอ้ยเอาเอาพี่งามก็เต็มที่เลยพี่งามนี่ โอ้ย โอ้ยคันคัน คัน
คันจังเลยพี่ พี่จ๋าคันนะคะ
โอ้ย โอ้ยคันอย่างแรงเลย
โอ้สงสัยต้องไปเอาเสา
คันอย่าง
ต้นกลางโคมาไว้ให้ถูซะแล้วนี่ไม่ได้แล้ว
<laughs> โอ้ยพี่งามนี่คัน
ว้ายปะเป็นไงเธอ
วายวาเลนไทน์ปะแป้งแต่เช้าเลย
โอ
โอ้้ยโอ้โหย
เจ้าของคือมาความโลว่ะ
ผมขอปะแป้งหน่อยผมนอนตากฝนทั้งคืนเลยผมขอปะแป้งหน่อยครับ
เบิ่งลูกชายครับเบิ่งลูกชายผม
<laughs>
อีหยังท่านี่อีนี่ฮึ
โอ้โหพี่งาม พี่งามโอ้โหมันคันมากเลยนะ
ไอ้หยังท่านี่นี่ฮึ บ่
โอ้ยคันมากเลยค่ะ
บ่บ่บ่
<laughs> คันมากเลย อันนี้ก็สำรวจค่ะ ดูค่ะเด็กน้อยสำรวจโอ้ยได้อะไรนะเนาะโอ้
โอ้
ไปขโมย
พี่โชคพี่โชค
<laughs> กล้วย โอ้มากินกล้วยพี่งามนี่เอง
พี่โชคไม่กินเนาะวันไทยกินหมดเลยเนาะเออ
กินอันกินกินไปกับบ่มีหน่วยครับผมเหลือแต่เปลือกพี่น้องเอ
โอ้ย
้ย
สงสารเด็กน้อยเถอะเนาะ
เหลือโตนแท้ล่ะเอ้ย
กินไปมีแต่เปลือก
เนาะมีแต่เปลือกกล้วยพี่น้อง
เอา
เอาเอาเอา
ไหนไหนถุง
มาอะไร
เต็มถุงแล้ว
ละถุงไหน
มาสำรวจหาอะไรลูก
โตเต็มถุงขยะแล้ว
ไม่มีไม่มีขยะขยะพ่อ ดึงดึง
เน่เน่เน่เออเออเน่เน่เน่เออเน่
ขยะขยะครับ ดูค่ะสำรวจไปทั่วเลย
เงี้ยงอเงี้ยงอ
กินด้วยบ่น่ะ
กินครับ อันนี้อ่าเออว่าหน่วย
โอ้ยเอาเอา อยู่ไม่สุข
หน่วยบางหมาก
อยู่เออพ่อพ้นไปแล้ว
ไปแล้วไปไปโจ๊ก
แน่แน่จะวิ่งไปหาคุณพ่ออย่างเดียวเลยนะ
จะไปหาพ่อโอเล่เด้อ
ให้พ่อหายก่อนเด้อจะพาไปเที่ยวเด้อ จะพาไปเอ่อทำกิจกรรมฉลองกับไฟ
วันนี้พ่อโอเล่มีลูกเฟด
จับ
นะครับ
นะคะ
ปูใส่กระด้งเลย
แม่วาสนามีลูกเฟดด้วย
เป็นวันแรกเลยนะครับที่พ่อ
<laughs> โอ้ยพี่งามก็คันเหลือเกินพี่งาม เอาโอ้ยคันเอาคัน
วาสนางงนะคะ วันนี้ทำไมฉันมีลูกสองคนเนาะ
โอ้ย <laughs> โอ้ย เอาปะแป้งใหญ่เลยโอ้
ทำไมฉันได้ลูกสองคน
นี่ถ้าถ้าเขาชอบถูแสดงว่าเขาเขาเป็นคนที่สะอาดนะครับ
ยผมขอปะแป้งหน่อยนะครับเมื่อคืนผมนอนตากฝนทั้งคืนเลยอุ้ย
เขาจะเป็นคนที่สะอาดเขาชอบถูไงเหมือนคนเหมือนเราถูไก่
อุ้ยอุ้ย ขอปะแป้งหน่อยโอ้ยอุ้ย
ขึ้นแล้ว
อ้า
ขึ้นแล้ว
พี่งามจะขึ้นน้องแล้วพี่งามโอ้ขึ้นน้องแล้ว
ว เอาแล้วพี่น้องแล้ว
อ่าเห็นยังอยู่เห็นยังน้องอยู่
โอ้ย
นี่แล้วหลุม
โอ้
โอ้ย
สุดท้ายแล้วขุด
พี่
ย
หลุมที่เขาขุดไว้พอดีเลยครับหลุมที่งามขุดไว้พอดีเลยเอ้ยมาเร็วเอาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้
งาม พี่งามอย่าขึ้นน้องเนอะโอ้โอ้โอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
อ
โอ้ย
นี
งานทำอะไรน้องน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะขึ้นยังไง
่ พ่อครับลูกพ่อครับ
ผู้ชายกับผู้ชายนั่นนี่นะโอ้ยขึ้นน้องแล้วขึ้นน้องแล้ว
ผมลูกพ่อเองครับนี่ อ่า
โอ้ยไม่ไหวเลยพี่ชายนี่
เป็นกระเทยเด้เป็น
อ่าเอาเลย
โอ
เกย์นะคะสอง้คนนี้เป็นเกย์
บัดนี้เอาเอาเริ่มเริ่มสนิทกันแล้วครับ
อ้าว
เริ่มสนิทกันแล้วทีนี้เอา
เริ่มแล้วอ้าว
ฉันขึ้นเธอบ้างเอานอนอ่ะพี่งานนอนอ่ะ
อ่า มาใหม่ๆยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นกันนะ
อ้าว อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องวาเลนไทน์จะขึ้นพี่งามบ้างเอา
ตอนนี้เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ยังค่ะยังยังไม่
ถูกันแล้วเปี้ยกันแล้วบัดนี้
ยังไม่ โอ้โห
เปี้ยน้องแล้ว
เริ่มแล้ว
โอ้โหโอ้โห
เปี้ยน้องแล้ว
เอาเริ่มแล้วเอาเอาเอา
เริ่มแล้วค่ะเริ่มแล้ว
น้องแล้วเด้อบัดนี้เด้
เอาไผ่สิขึ้นเอาลูกพี่เอาลูกพี่ลูกพี่เสีย
อ
เอ้ย
ยังลูกพี่เอา
เอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นน้องแล้วเอ้ย
เอออันนี้ลูกน้องนี่เอาเอาเอายกล้อขึ้นแล้วเอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
เอ้ย โอ้ยโอ้ยจะขึ้นน้องอย่างเดียว
วาเลนไทน์บอกว่าพี่
อย่างนี้
เลย
จ๋าอย่าทำหน
แหละครับอยู่อยุธยาเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับ
โอู้ยอย่าทำหนูเลยอย่า
พี่จ๋าอย่าแกล้งหนู
อยู่อยุธยาเขาก็อุ้มน้องอย่างนี้เลย
ขึ้นหนูเด้อ พี่งามเอ้ย โอ้ยโอ้ยหนีแล้วหนีแล้ว
เออขึ้นอย่างเดียวครับสาย สายพ่อพันธุ์ครับ
หนี หนี
เอาย่าให้กินหน่อยครับ
พี่งามหนีแล้วเอ้ย
เอ้ยถอยก่อน
โอ้โหขี้โลกใช่ไหมโอ้
เอาย่าไปกินไปกินตรงนั้นเอากินตรงนั้นเออไปกินเอาไปไปเออ
วาเลนไทน์ลากย่ามาแล้วนะลากย่ามาแบ่งกันแล้ว
ไปเอา เอาไป ไปยังเลย
เอามาเอามาแบ่งกันที่นี่มา เอาย่ามาแบ่งกันแล้ว
มาไป
โอ้ย
โอ
พื้นที่ก็แค้บนะคะดู
ไปแบ่งพี่เขากินบ้างเลยว่ะ
เด็กก็จะหยอกกันก็ไม่เต็มที่นะคะ
ที่พวกกินแล้วเนี่ย ที่ขึ้นหลังอย่างเดียวครับ
โอ้ยจะขึ้นน้องอย่างเดียวเลย
มามากี่หลังหน่อยมาเออมามากี่หลังหน่อย
เอาขึ้นขี่หน่อย
โอ้
อ่า
เอาวาเลนไทน์นอนลงลูก
เอาขึ้นหน่อยโอ้เอาเอา
เอานอน
เอาให้พี่
เออ
ลงไปขึ้นเอานอนลงไป
เขาขึ้นสิโอ้ย
ให้พี่ขี่หน่อย
ขึ้นเอ
โอ้ยโอ้
อ
ยโอ้ยโอ้ย
เอาเออ
พี่งามพี่
เอาเออ
งามขึ้นน้องอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยระวังไปหาพ่อโอเล่
เออ โยกกันโยกกัน เออ
โอ้โห
มาเร็ว <laughs> มาทางนี้ลูก
พี่งามแกล้งน้อง
เออ
ไปหาพ่อโอเล่ไม่ได้นะลูกนะ
ตลอดนะคะ โอ้ ย
โอ้ยอย่างว่าพี่แกล้งน้องอ่ะ
พี่งามทำไมแกล้งน้องจังเลยโอ
เดี๋ยวจะพาไปใน
พี่แกล้ง
้ย
ป่านะไปเล่นกัน
น้องอ่ะ เนาะ
พี่งามนี่
อยู่ที่ป่าเนาะ
ขึ้นขึ้นขึ้นที่ขึ้นไปโชว์ถึง
พื้นที่จะแบบว่ากว้างหน่อยอันนี้เป็นพื้นที่บ้านก็จะแคบนะคะ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเล่นที่หาดทรายเด้อ
พื้นที่แคบ
แกล้งน้องใหญ่เลย
จะพาพี่กับน้องไปเล่นหาดทราย
พ่อโอเล่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะขึ้นพี่บ้างเอา
พ่อตกมัน
อ่าขึ้นขึ้นขึ้นไปโชว์หน่อยขึ้น
เอาขึ้นเอาขึ้นพี่งามมั่งเอา
เอา เอาขึ้น
เอา
อ่ะขึ้นมา
เอาขึ้นพี่งามบ้าง
ขึ้น
เอาขึ้น
ขึ้น
เอา
พี่งามแบบพี่งามก้มไปแล้วนั่นโอ้
เอา
ไม่ทันเลยพี่งาม
โอ้ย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 
ไม่ทัน
มาขึ้นแล้ว
โอ้
พี่งาม
อยากเล่นอย่างเดียว
โอ้ย
เลย
โอ้ยรู้สึกว่าดีใจนะ
นี่ช้างช้างที่อื่นเขาเขามีแต่แบบ
ดีใจนะน้องมาหาเนี่ยดีใจ
อัน
โอ้ยน้องก็ดีใจพี่ก็ดีใจโอ้ย
อยู่กับเนินสูงๆครับถ้าช้างบ้านผมดูอ่ะ
โอ้โอ้มาอีกแล้วดูค่ะ
ขุดหลุมครับ ขุดหลุมไว้ครับ
หลุมนิรภัย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
งามโชคขุดหลุม
หลุมนิรภัยของพี่งามโชคนะคะเอาเอายกขาสูง
แปลกอีเลยครับสร้างขุดหลุมครับผม ขุดเองน่ะขุดหลุมเองเลยครับ
โอ้ยโอ้ยเอาเอาน้องน้องก็กลัวพี่แล้วเด้อ
น้องติ๊กในหลุมแล้วในหลุมหลุมหลบภัยของเขานะ
ถ้าพี่ขึ้นบ่อยนี่น้องหนีแล้ว
นั่นคือหลุมหลบภัยของเขานะ
น้องหนี น้องหนีพี่แล้ว พี่ก็จะขึ้นน้องอย่างเดียวเลยโอ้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 ย
เด็กเล่นกันสนุกเลยนะ
โอ้ยเอาเอา
ฝาแฝดจ้าคือกันมากเลยค่ะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยพี่
สวัสดีครับ
โต๊ะโต๊ะ
พี่เสียก็เอา
ต้องพูดทำไม
ต้องสกัดนะต้องสกัดไม่ให้ไปหาพ่อโอเล่นะสกัดไว้นะ
งามชูนมงามชูนมหยอกหน่อยก็ไม่ได้
อยากไปหาคอมือคอมีอะไร
หยอกหน่อยก็ไม่ได้อืมหวงตัวจัง
เอาค้อนตีกันหน่อยเลย
เอา
เลย
เอาหันตูดหากันโอ้ยโอ้ยเอา
หวงตัวจังเลยเอ้าเอ้าวาเลนไทน์หมอบแล้ว
โต๊ะไม่ต้องทำเลยโต๊ะไง
หมอบแล้ววาเลนไทน์หมอบ
เอา
เก่งเกียร์
แล้ว
โอ้ยโอ้ยสนุกใหญ่เลย โอ้ยสนุกใหญ่
เจ้าช้างผู้ทรงพลังยิ่งใหญ่อะสวัสดีคุณพี่โบน่านะ
โอ้ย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 ดูนะคะ เบียดกันไปเบียดกันมาเอ้า
สนุกใหญ่เลยเอ้ย
ห่างกัน
ดูพี่งามโชคแบบตัวใหญ่มากเลยนะเวลามาอยู่กับวาเลนไทน์นะ
ปีค่ะ ห่างกัน
โอ้โอ้
ไม่ถึงปีครับ ห่างกันไม่ถึงปี
วันชายสองปีห้าเดือน
เด็กเฟดนะคะวันนี้เด็กเฟด
นี่ก็สามปีกว่าเนาะประมาณประมาณ
แม่ว่าและพ่อโอเล่มี
ห้าเดือน
ประมาณห้าห้าหกเดือนนะครับห่างกัน้ประมาณห้าหกเดือนเนาะ
ลูกเฟดนะคะวันนี อ้าวชนตูดชนตูดชนตูดแล้ว
โชคนาย มันสร้างหน้าเราไปเหมือนทำไมต้องทำเรารู้ที่หรือเปล่า
พ่อพันธุ์สายหลักเนาะ
โชค เออมือชูนิสัยยับยับเป็นเดียวแล้วเนาะ
งามโชคจะเป็นพ่อพันธุ์สายหลัก รุ่นต่อไปนะคะ
น้องเอ่อน้องเป็นเด็กผู้ชายก็จะเล่นกันแบบรุนแรงหน่อยเนาะไม่เหมือนเด็ก
เล่นกันรุนแรงมากเลยนะคะเด็กๆ
ไปแล้วไปแล้ว เอา
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็น
การยกขาด้วยนะ
เออเออเอา
กำลังใจน้องวาเลนไทน์ด้วยนะค
ยกขาให้
เอา
ขาด้วยนะ
ะ
เอาเอา
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาชมความน่ารักของเด็กๆนะคะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเล่นที่หาดทรายเด้อ
มีการตามน้องอีกนะ
โอ้ยหลุมนี่มันคือ้อันนี้แต่ว่าหลุมนี่ไหม
โอ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่
โอ้หลุมพอดีเลยหลุมนี่นะ
แต่วาเลนไทน์
ะ